สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ ITGAMERSThailand ครับผมวันนี้อยู่ผม TTGM นะฮะวันนี้ไม่ได้มา cast เกมครับผมแหม เฮ้ย เหนื่อยจิต อัด fail ไปรอบหนึ่ง ฮะก็วันนี้มาแนะนำร้านนะครับผม Sponser ของรายการเราเองนะครับผม OMG Game Store นะครับผม ฮะอ้าวพูดนี่ฮะ
อ้าวพูดอะไรนะครับ
พูดมั่วๆนะ
ก็เราขายเกมนะฮะ
เร็วๆเราพูดเราอัด fail ไปรอบหนึ่งแล้วเราต้องพูดเร็วๆกูรำคาญ เร็วๆครับผม
ครับผมนะเราขายเกมครบถูกดีที่นี่ OMG Game Store นะฮะ
แค่นี้เหรอแค่นี้อีกแล้ว
ถึงไลฟ์เพจเราจะน้อยนะฮะ
เออ
เราก็ส่งเกมเร็วนะฮะ
เออ
ถ้าผมอยู่ตอนนั้นคุณก็ได้รับตอนนั้นเลยเลยครับ
ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ได้
ถ้าไม่อยู่ก็ได้ตอนเปิดแล้วครับ
<laughs> ก็รอไป เออโอเคครับผมก็ ต้องไอ้ขายเกมถูก ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะ <laughs> ตามสไตล์คนยังไม่ค่อยมีงบนะฮะ
แล้วแต่ฮะ
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
เออ
อืม
ใช่ก็โอไอ้นี่
ใช่กู
แล้วก็ ส่งเกมไวนี่แน่นอนนะครับผมถ้าเขาอยู่นะคุณจะได้รับเกมภายใน
5 ถึง 10 นาทีนะฮะ
10เลยเหรอวะ
5 ถึง 10 นาทีฮะรอตังเข้า
เราดังก็ โอเคผมก็ไม่มีอะไรครับผมก็ขอฝาก
ขอฝากร้านนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอยู่นะฮะ
ก็ฝาก OMG
ต่อ
ฮะก็มาฝากเพจด้วยนะฮะ ITGAMERSThailand นะครับผม ฮะก็ ไม่มีอะไรผมก็มาพูดคุยกับเราในนี้กันได้เนาะ
ครับ
แป๊บนึงอันนี้พูดเป็นรอบสองแหม่สคริปต์เดิม130ไลค์เนี่ยฮะ แต่รายการอยู่ประมาณอุ๊ย
80 ไลค์
หาย 80 ซับนะ <laughs> 80ป่ะวะช่างแม่งเหอะ เอาเน็ตกูเหี้ยเลย
เออ
ผมก็ไม่มีอะไรครับผม
ทำ ทำโบ
วันนี้ก็ มาพูดฝากนู่นฝากนี่กันเฉยๆนะฮะมาแนะนำ Sponser ใหม่ครับผม โอเคแล้วทำไมวันนี้เน็ตช้าจังเนี่ยช่างมันเถอะครับ
ครับ ครับ <laughs> ช่างมันเถอะครับ
ช้าจริงครับ
อืมทำ
มาแล้ว <laughs> โอเคไม่มีอะไรแล้วผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมเร็วๆนี้อาจจะมีผลงานอะไรน่าจะเป็นซีรีส์ของ
ทำโบ สวัสดีครับ
Son of Rome เนาะSon of Rome แต่อาจจะมี
ใช่ครับ
Shadow of Mordor หรือ
แต่
The Evil Within มาแจมด้วยนะฮะแล้วแต่อารมณ์ของ คุณกูนะฮะ
แล้วแต่ แล้วแต่อารมณ์ของคนแคนนะฮะ
ซึ่งคนแคสรู้สึกจะมีคุณกูนะ <laughs> คนอื่นนี่ก็
คนอื่นนี่ก็ตามยถากรรมนะฮะ
นานนาน ฮะก็
ก็
จริงแป๊บนึง
จริง
ก็ จะมี Son of Rome โอเคช่างมันเถอะ
แต่รวมๆแน่เดี๋ยวเราจะไปแคสเซโลกันเลย
โอเคพอแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดี ติดตามผลงานกันด้วยนะสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ